เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัด Podcast
ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย หลายคนน่าจะคุ้นชินกับภาพของการรบสงครามอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า น้อยคนที่จะมอง angle ของความรัก
การที่เรามองประวัติศาสตร์แล้วเราไม่เห็นความรักเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามองอะไรข้ามไปหรือเปล่า อย่างง่ายๆเลยนึกถึงหนังเรื่องนึง สุริโยไทย
จำได้ตอนเด็กดูครั้งแรกที่ Big Cinema สมมติหนังยาว สาม ชั่วโมง ถ้า Big Cinema ฉายน่าจะประมาณ หก ชั่วโมงเพราะโฆษณาเยอะ
โฆษณาเยอะมากจริงๆแล้วเรื่องสุริโยไทก็เป็นหนังไทยที่ยาวมากๆอยู่แล้วด้วยมีทั้งฉบับสองชั่วโมงฉบับสามชั่วโมงแล้วก็ฉบับสมบูรณ์คือห้าชั่วโมง
แต่ซีนที่ติดตาตรึงใจของเจคือซีนที่เขาสวรรคต
ก็คือสมเด็จพระบรมราชาที่ที่สามหน่อพุทธางกูล
ใช่ แล้วซีนที่ใส่หน้ากากทองคำ
ใส่หน้ากากทองคำ
อันนั้น
ซึ่งผมเคยดูแบบ uncut ด้วย uncut จะมีรายละเอียดพระราชประเพณีชัดมากมีแม้กระทั่งการสรงน้ำพระบรมศพที่พระบาทซึ่งแม้กระทั่งในฉบับสมบูรณ์ก็ไม่มี
ซึ่งพอพูดถึงเรื่องสุริโยไทเนี่ย พระสุริโยไทนี่คือคนที่เด่นชัดมากในเรื่องของการทำเพื่อคนที่รัก
ใช่ซึ่งถ้าเรามองจากเรื่องสุริโยไทเนี่ยเป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็ไม่ได้มีตัวละครแค่พระสุริโยไทอย่างเดียวเพราะพระสุริโยไทมีบทบาทเด่นๆจริงๆเนี่ยปลายเรื่องแล้วตัวละครที่มีบทบาทเด่นมากๆคือ
ท้าวศรีสุดาจันทร์
ใช่ซึ่งพี่ใหม่เจริญปุระรับบทนี้แล้วก็เป็นบทที่คนจำกันมากเหมือนกัน อี พี นี้เราเลยอยากจะมาชวนดูประวัติศาสตร์ผ่านชีวิตรักของสตรีสองคนนี้ในประวัติศาสตร์
ซึ่งคนหนึ่งอ่ะคือคนที่ทำเพื่อคนที่รัก แต่อีกคนหนึ่งทำเพื่อรักตัวเอง
ซึ่งเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราไปเล่าทีละคนข้างในกันดีกว่า
เริ่มจากท้าวศรีสุดาจันทร์ดีกว่า
ใช่เพราะถ้าเรียงไทม์ไลน์เนี่ยจะเป็นเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์ตอนนั้นเทียบประวัติศาสตร์เป็น period ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยนะเพราะคือประวัติศาสตร์ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยโดนปกครองโดยราชวงศ์สุพรรณภูมิซึ่งเป็นราชวงศ์ที่สองของอยุธยาช่วงเวลาก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่ประมาณพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็คือช่วงต้นๆเอ่อช่วงนั้นเนี่ยพระมหากษัตริย์องค์สำคัญสำคัญก็มีอยู่หลายองค์เหมือนกันเราจะมาเริ่มที่พระมหากษัตริย์องค์สำคัญก็คือสมเด็จพระชัยราชาธิราชอันนี้เป็นคุณอย่างหนึ่งของหนังเรื่องสุริโยไทคือเวลานักเรียนประวัติศาสตร์
อืม
จะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อ่านพระราชพงศาวดารเนี่ยเราจะนึกหน้าพระมหากษัตริย์ในอดีตยังไงพอมีหนังเรื่องสุริโยไทปุ๊บง่ายแล้วพระชัยราชาธิราชพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์พระบรมราชาหน่อพุทธางกูลอาสุชาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือภาพที่แม้กระทั่งผู้ใหญ่ในวงการประวัติศาสตร์พูดจริงๆว่าเราจะติดภาพคนพวกนั้น เป็นบทบาทตัวละครของเขาไปด้วยสมเด็จพระชัยราชาธิราชนี่ก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่เคยทำสงครามกับพม่าครั้งแรกระหว่างไทยพม่าเลยที่เมืองเชียงกรานท่านเนี่ยก็เป็นพระมหากษัตริย์นักรบที่มีชื่อเสียงมากเรื่องราวของท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยต้องไปเล่าตรงนี้ก่อนว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยคิดว่าเป็นชื่อคนหรือชื่ออะไร
คือตอนแรกอะเจคิดว่าเป็นชื่อคนแต่เหมือนกับว่าเป็นชื่อตำแหน่งหรือเปล่า
ใช่เป็นชื่อตำแหน่งมีหลักฐานในประวัติศาสตร์ก็คือเราไปพลิกที่กฎหมายตาสามดวงในส่วนที่เป็น พระอัยการตำแหน่งนายทหารหัวเมืองและนาพลเรือนระบุไว้ว่าพระมหากษัตริย์ในยุคต้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีพระสนมเอก สี่คนด้วยกันก็คือท้าวอินทรสุเรนท้าวอินทรเทวีท้าวศรีจุฬาลักษณ์และก็ท้าวศรีสุดาจันทร์
อ๋อแสดงว่าท้าวศรีสุดาจันทร์ที่เรารู้จักกันเนี่ยไม่ใช่ชื่อของเขาแต่ว่าเป็นชื่อตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งของเขาเขาชื่ออะไรไม่มีใครรู้นะแต่รู้ว่าณเวลานั้นเนี่ยเขากินตำแหน่งที่ท้าวศรีสุดาจันทร์ เขาจะมีเครดิตดีกว่าองค์ที่เหลือๆด้วยความที่ว่ามีพระราชโอรสกับสมเด็จพระชัยราชาธิราชชื่อว่าสมเด็จพระยอดฟ้าหรือบางตำราจะเขียนว่าสมเด็จพระแก้วฟ้าตอนที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชด้วยความเป็นกษัตริย์นักรบใช่ไหมท่านเคยยกทัพไปทำสงคราม ก็ไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าขากลับเนี่ยประชวรระหว่างทางแล้วก็เสด็จสวรรคตมันเลยเป็นช่องทางให้ท้าวศรีสุดาจันทร์ขึ้นครองอำนาจได้เพราะอะไร ที่เราบอกว่ามีลูกชาย คือสมเด็จพระยอดฟ้า แล้วสมเด็จพระยอดฟ้าในเวลานั้นมีพระชนมายุแค่สิบกว่าพรรษาเท่านั้นเอง ก็เรียกว่าเป็นยุวกษัตริย์ ทีนี้ก็ต้องให้คนที่เป็นแม่ คือท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยเป็นคนที่คอยดูแลในช่วงนั้นคล้ายๆกับกับเป็นการ เรียกว่าสำเร็จราชการแผ่นดินอะไรประมาณนั้นทีนี้ถ้าเกิดท้าวศรีสุดาจันทร์ไม่ใช่คนทะเยอทะยานอะไรมากเรื่องก็ไม่น่าจะมีอะไรพระยอดฟ้าก็ครองราชย์ไปแม่ก็ช่วยไปจนถึงวันที่พระยอดฟ้าบรรลุนิติภาวะอะไรก็ว่าไป
ก็ครองราชย์ไปตามปกติ
เรื่องมันเกิดว่า ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ดันมีชู้
อืม
ผัวไม่อยู่พูดตรงๆใช้คำง่ายๆก็คือเป็นชู้กับ พันบุตรศรีเทพพันบุตรศรีเทพเป็นตำแหน่งราชการตำแหน่งหนึ่งนะ แล้วก็อวยยศโยกย้ายให้เป็นใหญ่ขึ้นเป็นขุนชินราชก่อนขึ้นเป็นขุนชินราชแล้วตั้งเป็นขุนวรวงศาธิราชตำแหน่งอาจจะไม่ใหญ่มากหรอกแต่คนในวังรู้ดีว่าคนคนนี้เป็นใคร
ประเด็นก็คือใครเป็นแบ็ค
ใครเป็นแบ็ค จนถึงที่สุดแล้วจริงๆสิ่งที่ท้าวศรีสุดาจันทร์เลือกทำก็คือบอกว่าพระยอดฟ้าอายุยังน้อย บ้านเมืองทางเหนือก็กระด้างกระเดื่องเริ่มจะไม่กลัวกษัตริย์ที่อยุธยา ทางฝั่งพม่ายุคนั้นตรงกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็มีอำนาจมาก ถ้ามียุวกษัตริย์บ้านเมืองอาจจะลำบากนะเพราะฉะนั้น ให้เชิญขุนวรวงศาธิราช ขึ้นเป็นกษัตริย์ชั่วคราวก่อน งงไหม
ชั่วคราวมีอยู่จริงเหรอ
ขึ้นเป็นกษัตริย์ก่อนจนกว่าสมเด็จพระยอดฟ้าจะบรรลุนิติภาวะก็ถอดพระยอดฟ้าออกจากราชบัลลังก์นั่นลูกเขานะลูกเขานะแต่เอาชู้ก็คือขุนวรวงศาธิราชเนี่ย ขึ้นมานั่งบัลลังก์เป็นพระมหากษัตริย์ ตัวของ ขุนวรวงศาธิราชก็ตั้งนายจันทร์บ้านมหาโลกขึ้นเป็นพระมหาอุปราช
นายจันนี่คือใคร
เป็นน้องชายของขุนวรวงศาธิราชตอนนี้ดูพระยอดฟ้าอยู่ห่างจากราชบัลลังก์มากเลยนะ
ใช่
แล้วสุดท้าย ท้าวศรีสุดาจันทร์เองก็สั่งให้เอาตัวของสมเด็จพระยอดฟ้าเนี่ยไปสำเร็จโทษเข้าใจคำว่าสำเร็จโทษ
เข้าใจ
ที่วัดโคกพญาบางตำราก็ว่าโดนวางยาพิษปลงพระชนก็มี ซึ่ง เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นที่ไม่พอใจนะคือยอมรับได้ว่าเป็นการเมืองเรื่องปกติในยุคอยุธยาที่การที่ใครจะได้ขึ้นครองราชย์สักคนเนี่ยมันต้องประลองพละกำลังกันหน่อยเราเล่าในหลาย อี พี มากเลย จึงไม่แปลกที่ น้องจะฆ่าพี่พ่อจะฆ่าลูกหรืออาจะฆ่าหลานเพื่อให้ได้ขึ้นครองราชย์เป็นเรื่องปกติมากๆแต่เคสเนี้ยมันเป็นเคสของแม่ฆ่าลูก แล้วก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ค่อยได้
แล้วเหตุการณ์เนี้ยทำให้เกิดแบบความมาคุหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างไหม
มาคุแน่นอนเพราะว่า ขุนวรวงศาธิราชก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วเนาะ ทีนี้อย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยเชื้อพระวงศ์ไม่ได้มีแค่นิดเดียวมีกันเยอะมากทำให้ตัวละครที่เป็นไพ่ใบสำคัญอีกตัวหนึ่งถ้าเราพูดชื่อไปหลายคนอาจจะคุ้นนะ ก็คือพระเทียนราชา ถ้าหลายคนนึกหน้าไม่ออกนึกถึงหนังเรื่องสุริโยไทยพี่ตัวสรัญยูเล่น เนาะ พระเทียนราชาเนี่ยตอนนั้นต้องบวช บวชอยู่เพราะว่าลี้ภัยการเมืองแหละท้าวศรีสุดาจันทร์มีอำนาจมากถามว่าถ้าเกิดพระเทียนราชาไม่บวชจะเป็นยังไง
ก็ไม่น่ารอดนะ
เป็นแบบพระยอดฟ้า
ก็น่าจะถูกสำเร็จโทษขั้นสูงสุด
ก็น่าจะถูกสำเร็จโทษขั้นสูงสุด พระเทียนราชาบวชอยู่ที่วัดราชประดิษฐารามซึ่งก็ยังมีร่องรอยอยู่ที่อยุธยาในปัจจุบัน ก็เห็นแล้วแหละว่าเขาใช้คำว่าบ้านเมืองเป็นทุรยศก็คือเกิดความวุ่นวายนั่นเองถ้าเกิดใช้ศัพท์ประวัติศาสตร์เป็นทุรยศท่านก็ติดต่อกับขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพนี่เป็นเจ้านายองค์สำคัญองค์หนึ่งนะ คือท่านเป็นขุนนางที่มีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วง
ใครเล่นเป็นขุนพิเรนตอนนั้น
อ่าพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิช <laughs> ให้นึกภาพตามง่ายๆเลยขุนพิเรนทรเทพก็วางแผนสุมหัวกันว่า จะเอาท้าวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาธิราชเนี่ยออกจากราชบัลลังก์ให้ได้ สมัยก่อนเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเรื่องช้างเผือกใครเป็นผู้มีบุญญาบารมีจะต้องมีช้างเผือกมาประดับบารมี ก็ใช้วิธีปล่อยข่าวกันว่า มีช้างเผือกมาติดพเนียด
ไม่ใช่ใครที่จะมาจับก็ได้ไง
พระมหากษัตริย์จะต้องเสด็จไปคล้องช้างเผือกด้วยพระองค์เอง ซึ่งที่จริงช้างเผือกไม่มีหรอก
หลอก
แต่ขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยรู้แล้วว่า มีช้างเผือกก็เสด็จไปเมื่อก่อนจะเสด็จไปคล้องช้างเผือกก็อาจจะเสด็จแต่เช้ามืดเพื่อให้ถึงในช่วงเช้าๆจะได้มีเวลาทำกัน ไปจนถึงบริเวณที่เรียกว่าเป็นช่วงรอยต่อของคลองสะบัวกับคลองบางปะหมอก็มีกองทัพของขุนพิเรนทรเทพซุ่มอยู่ตรงนั้น ซุ่มเพื่อล้อมจับเอาทั้งขุนวรวงศาธิราชแล้วก็ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยสำเร็จโทษซะซึ่งก็ทำได้สำเร็จท้าวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาก็ปิดฉากของตัวเองไป
แล้วพระเทียนก็ได้ขึ้นครองราชย์
พระเทียนได้ขึ้นครองราชย์ก่อนจะไปเล่าเรื่องพระสุริโยไทยเนี่ยเราเลยมาชวนมองตัวท้าวศรีสุดาจันทร์กันหน่อยว่าสรุปที่เธอทำไปเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
ก็คือทำด้วยความรักแต่เราว่าเป็นการรักตัวเองไหมก็ไม่เชิงมันคือความรักที่ผิด
ใช่คือรักไม่ผิดนะแต่ต้องคำนึงถึงคนอื่นด้วยอย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดเธอจะมีชู้ก็คงไม่มีใครห้ามได้หรอกใช่ไหมแต่การที่เธอ
เอาชู้มาขึ้นเป็นกษัตริย์
แล้วฆ่าลูกในไส้อ่ะ
อืม
บทสุดท้ายแล้วนักประวัติศาสตร์หลายคนก็บอกว่าเธอทำเพื่อตัวเองเธอไม่ได้รักใครจริงๆเลยแล้วเป็นยังไงมีคนพยายามหาหลักฐานมาว่าท้าวศรีสุดาจันทร์อาจจะไม่ได้ชั่วอาจจะไม่ได้ทำผิดแต่ถ้าเกิดมองโดยพื้นฐานจริยธรรมพื้นพื้นเบสิก
มันก็ผิดนะ
มันผิดจริงๆอันนี้ก็เป็นเคสที่เป็นอุทาหรณ์เพราะว่าในประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีบทบาทมากการจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งอยู่ในหน้าพงศาวดารเนี่ยไม่ดีเลยก็ต้องสุดไปอีกทางหนึ่งเลยเหมือนกันและท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เป็นหนึ่งในเคสนี้กลับมาที่
พระสุริโยไทย
ใช่พระเทียนราชาใช่ไหมที่เราพูดถึงได้กลับมาขึ้นครองราชย์คนเมื่อกี้ขุนวรวงศาครองราชย์ได้แค่สี่สิบห้าวันเองนะ
สี่สิบห้าวันเดือนครึ่ง
ใช่ คือคนไม่พอใจขนาดไหนอยู่ถึงครองราชย์ได้แค่สี่สิบห้าวันแล้วพระราชพงศาวดารบางฉบับไม่นับว่านั่นเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำเพราะถือว่าเรื่องนี้ผิดศีลธรรมเกินไปแต่ยุคหลังมายอมรับแล้วถือว่าบรมราชาภิเษกได้ขึ้นพระแท่นภัทรบิฐถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์หมดไม่ว่าจะมาถูกศีลธรรมหรือเปล่าพระเทียนราชาเนี่ยก็สึกออกจากพระมาขึ้นครองราชย์เราจะเห็นพงศาวลีสำคัญอย่างหนึ่งพงศาวลีกับพงศาวดารเหมือนกันนะคือพระเทียนราชาเนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
อือฮึ
แล้วพระมเหสีของท่านก็คือสมเด็จพระสุริโยไทยเราจะเห็นความเชื่อมต่อนิดนึงที่เราจะเล่าตรงนี้เพราะว่าขุนนางคนสำคัญที่พูดถึงเมื่อกี้คือขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพเนี่ยมีความชอบมากได้แต่งตั้งเป็นสมเด็จพระมหาธรรมราชาเป็นเจ้าผู้ครองนครฝ่ายเหนือก็คือเมือง
พิษณุโลก
พิษณุโลกแล้วพระราชทานพระราชธิดาซึ่งบังเกิดจากสมเด็จพระสุริโยไทยชื่อพระวิสุทธิกษัตริย์ให้เป็นพระชายาซึ่งขุนพิเรนทรเทพหรือพระมหาธรรมราชาเนี่ยจะมีพระโอรสธิดาสามองค์คือพระสุพรรณกัลยาสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพโยงทางพงศาวดารแล้วว่าพระสุริโยไทยคือยายของสมเด็จพระนเรศวรอันนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากด้วย
นี่คือความเชื่อมโยงกัน
นี่คือความเชื่อมโยงกันในประวัติศาสตร์หลายคนอาจจะรู้จักพระสุริโยไทยอ่ะรู้จักพระนเรศวรแต่ไม่รู้ว่ายายกับหลานแท้ๆเลยอันนี้เป็นเรื่องที่แบบถือว่าว้าวเหมือนกันเพราะว่าเลือดนักรบแรงทั้งคู่
อ่าใช่แล้วหลายคนจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเอาพระนเรศวรอยุธยาหรือพิษณุโลกก็คืออันนี้ก็จะขยายเห็นได้ชัดแหละว่าเออเขามีความเกี่ยวข้องกับ
มีความเกี่ยวข้องทางเครือญาติกันหมดในยุคนั้นกลับมาที่ขึ้นครองราชย์เสร็จอาปูนบำเหน็จพระมหาธรรมราชาตั้งพระสุริโยไทยเป็นพระมเหสีในยุคนั้นเนี่ยบ้านเมืองเรามันสั่นคลอนเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเรื่องนี้ต้องไปถึงหูเมืองเมืองหนึ่งแน่นอนก็คือ
อืม
หงสาวดีในยุคนั้นเป็นการปกครองของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยุคนั้นน่ากลัวมากนะเพราะพระเจ้าตะเบงชเวตี้เป็นกษัตริย์นักรบแล้วขุนพลคู่พระทัยของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็คือ พระเจ้าบุเรงนองก็คือเรียกว่า
สองชื่อนี้จะได้ยินบ่อย
ตัวโหดแห่งยุคนั้นรวมตัวกันในพงศาวดารใช้คำว่า เมื่อแผ่นดินอยุธยาเป็นทุรยศจึงปรากฏไปถึงกรุงหงสาวดี ก็ยกทัพมาซึ่งเราไม่รู้เชื่อตัวเลขได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ อาจจะเป็นการเขียนให้ดูเวอร์ของคนยุคก่อนว่า เกณฑ์พลมา สามสิบหมื่น คือคน สามแสน คนมาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ มันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าเกิดพระมหาจักรพรรดิเพิ่งครองราชย์ได้แค่ หกเดือน เรียกว่ายังสั่งงานไม่เข้าระบบเท่าไหร่ ก็ต้องส่งกองทัพไทยเนี่ยไปตั้งรับที่เมืองสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีกับอยุธยา เป็นระยะที่เหมาะในการตั้งที่สุพรรณบุรีตั้งรับทัพพม่าไม่ได้ ก็ถอยร่นเข้ามาเรื่อยๆจนมาถึงอยุธยาถือว่าเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมากๆการที่เพิ่งครองราชย์ได้แค่หกเดือนถ้าพูดตรงๆผมท่านเพิ่งจะงอกเต็มอะ แล้วอยู่ๆพม่ายกทัพมาขนาดนี้สิ่งสำคัญของการยุทธแบบกษัตริย์โบราณต้องหยั่งเชิงข้าศึก หยั่งเชิงข้าศึกหมายว่าออกไปรับทัพลองเชิงกันหน่อยว่ากำลังเข้มแข็งประมาณไหน
ไปวัดหน่อยวัดของหน่อย
ไปวัดกันหน่อยวัดขอดูของหน่อยว่าง่ายๆ เสด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยทรงช้างศึกไปโดยสมเด็จพระศรีสุริโยไทยขอตามเสด็จไปด้วยโดยทรงเครื่องเป็นชายอย่างพระมหาอุปราชซึ่งเป็นภาพที่ ในยุคต้นกรุงอะเนาะสร้างบ้านแปลงเมืองกันน่ะ คนเป็นวีรสตรีก็จะมีความเข้มแข็งอยู่ อันนี้เรื่องนี้ถูกเขียนไว้ในพระราชพงศาวดารนะแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพระราชพงศาวดารที่เขียนถึงเรื่องนี้ถูกเขียนขึ้นและถูกชำระหลายครั้งในยุคหลังๆเพราะฉะนั้นเราไม่อาจการันตีได้ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงแค่ไหนแต่สุดท้ายนี่คือสิ่งที่หลักฐานบอกเอาไว้ให้เข้าใจตรงกันนะ สมเด็จพระสุริโยไทยก็ขึ้นช้างทรงตามเสด็จไปบริเวณที่เรียกกันว่า ทุ่งมะขามหย่องอ่ะชื่อนี้อาจจะได้ยินกันบ่อย
ที่อยุธยา
ที่อยุธยา ก็เป็นการหยั่งเชิงกันระหว่างทัพกษัตริย์แหละกองทัพที่พระมหาจักรพรรดิไปหยั่งเชิงด้วยเนี่ยเป็นกองทัพของพระเจ้าเมืองแปร พระเจ้าเมืองแปรคือเรียกว่าเป็นเจ้านายองค์หนึ่งของฝั่งพม่านั่นแหละกษัตริย์รบกันขี่ช้างเจอช้างแน่นอนว่าต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่าการยุทธหัตถี การยุทธหัตถีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่เขาชนกันสองต่อสองอยู่แล้วก็คือพระมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าเมืองแปร แต่พระมหาจักรพรรดิเนี่ยเกิดพลาดท่าเสียที เรียกว่า เสียจังหวะต้องขับช้างหนี พระเจ้าแปรก็ขับช้างตามสมเด็จพระสุริโยไทยอยู่ในสมรภูมิพอดีก็เลือกทำสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่า
เขาจะทำ
ผู้หญิง ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้คือการใส่ช้างเข้าไปขวาง และจังหวะใส่ช้างเข้าไปขวางอ่ะพระสุริโยไทยก็ทรงเครื่องอย่างพระมหาอุปราชไม่ได้แต่งชุดเป็นขัตติยนารีพระเจ้าเมืองแปรเห็นอย่างนั้นทำยังไง
ฟันฉับ
ก็ฟันฉับเข้าไป
ที่เขาเรียกว่าขาสะไพ
พระสุริโยไทยไม่รู้ว่าขาดถึงแค่ไหนนะแต่สวรรคตคาคอช้างเลยซึ่งเป็นอะไรที่รุนแรงมากสำหรับความรู้สึกของคนน่ะว่าง่ายๆก็คือการที่พระราชินีเนี่ยตามเสด็จพระมหากษัตริย์ออกไปรบเหมือนชายชาตรีคนหนึ่งแล้วก็เอาตัวเอาชีวิตเนี่ยเข้าแลกพระชนมาชีพของพระสวามีไว้ซึ่งพม่าไม่รู้หรอกว่านั่นใครแต่คนไทยเห็นรู้ ก็รีบกันพระศพออกมาจากสมรภูมิรบให้ได้ไวที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เสียขวัญคนมากๆในยุคนั้น
นี่คือแบบภาพของการทำเพื่อคนที่รักอย่างแท้จริงแบบแลกด้วยชีวิตอะไรเงี้ยแล้วในหนังก็คือแบบทำถึงมากถ้าเป็น
ใช่ ในหนังคือถึงจริงๆ
จังหวะที่ฟันแฉบไปแล้วผมสยายเพลงบิ้วแบบ
เพลงก็บิวอะไรเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แบบ มันปลุกมันมันปลุกใจ
ถือว่า
คนในชาติได้นะ
หนังทำทำสำเร็จนะในเรื่องงานปลุกใจคนรักชาติตรงนี้ก็ ในคนไทยอาจจะเข้าใจว่าพอพม่าเห็นแล้วก็ถอยทัพกลับไปซึ่งที่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่
ในพระราชพงศาวดารก็คือพม่าก็ยังคงล้อมเมืองต่ออยู่แต่ว่าอยุธยาเนี่ยมีกลวิธีสำคัญก็คือรอน้ำเหนือมาพม่าจะถอยทัพกลับไปเองซึ่งก็ทำสำเร็จเหมือนกัน แต่เรื่องทั้งนี้จะไม่สำเร็จเลยถ้าวันนั้นสมเด็จพระสุริโยไทยไม่เอาชีวิตตัวเองเข้าแลกพระมหาจักรพรรดิไว้
เรามองได้อีกมิติหนึ่งคือนอกจากเขาจะทำเพื่อสิ่งที่รักคือเสียสละชีวิตแทนคนรักอะเราว่ามันอาจจะเป็นเพราะความรักในชาติในแผ่นดินด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เขาแบบตัดสินใจตรงนั้น
อันนี้พูดได้ยากเพราะอุดมการณ์ความรักชาติเป็นของค่อนข้างใหม่ แต่อย่างน้อยการที่ท่านทำอย่างนั้นท่านอาจจะเริ่มต้นแค่จิตสำนึกในการรักษาชีวิตของคนที่ตัวเองรักและคนที่ตัวเองรักที่ท่านรักเนี่ย คู่รักของท่านก็คือพระมหาจักรพรรดิไม่ใช่คนธรรมดาเนาะสมัยนั้นเรียกเขาว่าเป็นเจ้าเหนือหัวเป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งประเทศในยุคนั้นการที่ถ้าพระมหาจักรพรรดิสวรรคตกลางสงครามสงครามอาจจะจบภายในวันนั้น เราจะเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับข้าศึกเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการเสียสละซึ่งไม่เล็กเลยใหญ่มากในวันนั้นมันยิ่งทวีความยิ่งใหญ่มากขึ้นเข้าไปอีก
แล้วตอนจบของหนังที่เป็นแบบ รูปพี่ปานร้องกับซากปรักหักพังโอ้โหบิวบิวไปอีก
บิวจริงๆ เมื่อเสร็จสิ้นการสงครามแล้วใช่ไหมสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ให้อัญเชิญพระศพของพระสุริโยไทยเนี่ยไปถวายพระเพลิงบนพระเมรุมาตรตามประเพณีโบราณนั่นแหละ แล้วก็มีการสร้างวัดที่เรียกว่าวัดสวนหลวงศพสวรรค์ไว้บริเวณนั้นแล้วก็มีการสร้างพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยไว้เป็นอนุสรณ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ได้รับการบูรณะมาหลายสมัยแล้วก็บางบางยุคก็หลงลืมไปแล้วว่าคือเจดีย์องค์ไหนจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสององค์นี้นี่เป็นนักโบราณคดีทั้งคู่ก็ได้ไปดูแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจดีย์องค์นี้ก็บูรณะกันใหม่เป็นอนุสรณ์ให้พระองค์ท่านมาถึงปัจจุบันนี้ที่วัดนี้มีเรื่องนึงที่น่าสนใจมากเลยก็คือในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิท่านสละราชสมบัติให้ พระมหินทราธิราชขึ้นครองราชย์แทน และท่านก็เลือกจะมาจำพรรษาที่นี่ บางคนก็ตีความว่าน่าจะเป็นการมาอยู่กับคนที่ท่านรักในช่วงบั้นปลายชีวิตเหมือนกัน
อ่า มุมนั้นก็น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะเราว่า
ก็เป็นมุมที่น่าสนใจใช่พอเราดูตัวละครสองคน ท้าวศรีสุดาจันทร์กับพระสุริโยไทย เราเห็นความแตกต่างของแต่ละคนไหม
มันชัดเจนนะ คืออย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นอ่ะ คนนึงชัดเจนว่าเป็นภาพการทำเพราะคนที่รักแล้วมันคือการทำเพื่อคนอื่นอ่ะ แต่อีกคนนึงเราว่ามันเป็นการทำเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะทำให้คนที่รักเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็รักตัวเองและสุดท้ายเธอก็รักษาใครไว้ไม่ได้กับอีกคนหนึ่งที่อุทิศตนเพื่อคนรักจริงๆเธอรักษาอะไรไว้ได้มากกว่าที่เธอคิดด้วยซ้ำผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวทำอะไรยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นไม่น่าเชื่อว่าประวัติศาสตร์ไทยเราก็มีเรื่องที่โรแมนติกได้ขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ แล้วในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยมีแบบว่าผู้หญิงที่แบบออกไปรบในเชิงแบบเป็นพระราชินีหรือว่าอะไรทำนองคล้ายๆพระสุริโยไทยไหม
แทบจะไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำเพราะส่วนมากท่านก็เป็นหลังบ้านกันโดยตลอดเคสของสมเด็จพระสุริโยไทยถือว่าแปลกมากเลยนะที่ว่าพระราชินีตามเสด็จพระมหากษัตริย์ใช้คำว่าเยี่ยงชายชาติทหารออกไปในสมรภูมิจริงๆแต่เราก็มีพระราชินีในตำนานที่เป็นผู้นำเหมือนกันอย่างเช่นพระนางจามเทวีวงศ์อะไรอย่างนี้หรือไปทางเหนือก็พระมหาเทวีจีรประภาของนครพิงค์เชียงใหม่หรือไม่ก็สตรีคนอื่นๆเช่นท้าวสุรนารีท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรอะไรพวกนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงก็มีความรักชาติรักบ้านเมืองได้ไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกเหมือนกัน
อืมซึ่งอีกมุมนึงอาจจะมีบ้างเหมือนกันแหละ แต่อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
คนจำนวนมากที่ถูกหลงลืมไปแต่เขาก็มีความสำคัญกับพวกเราทุกคนนี้เหมือนกันหมด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามรายการโลกวิวัฒน์และช่อง Peepz doc ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดแตงเข้ามาแล้วก็ยังสามารถกดได้อีกค่ะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรหรืออยากให้เราทำอะไรนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับหรือเข้ามาคุยเล่นกับพี่วิพี่วัดหรือทีมงานทุกคนก็ได้ครับผม
และนี่ก็คือโลกวิ
วัด Podcast